ไอ้ผีไอ้เวน มึง คิดถึงกูไหม ฮะ ไอ้ผี ไอ้สัตว์ผีเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะหมอนเวสะภูสะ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 มึงหลบซ่อนอยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่เจอมึงเกือบสองเดือนเนี่ยไอ้ผี เวสะภูสะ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  เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตเวติเวติปิติปิติเสเสอรยันโตอรยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตเวติเวติปิติปิติเสเสอรยันโตเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะโอ้ยมาแล้วล่ะผีจ๋า โอ้ยไม่ได้เจอมึงมานานเลยเนี่ย โอ้ยมึงยังเหมือนเดิมเลยมึงจะร้องเสียงดังทำไมเนี่ยอีห่าหิวเหล้าขาวหรือไงเวสะภูสะเวสะภูสะเวมึงไม่เบื่อหรือไงอีหอกหักฮะไอ้ผี อีเวน เวสะภูสะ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  เวสะโอ้ยมึงมึงจะยังไงเนี่ยมึงจะเอาอย่างไร เฮ้ยไอ้ผีจ๋า เวลาไม่ไม่มาเจอกูมึงก็ทำฤทธิ์ทำเดชไอ้ผี เวสะภูสะเวเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะ ปีกว่าไอ้สัตว์ จะไหว้ครูแล้วเนี่ยฮะ ยี่หอแขกนี่ยังไม่เคยผ่านพิธีไหว้ครูมาใช่ไหม เวสะ มาแล้วออกไปเวสะไม่ใช่อาบน้ำมนต์นะ เวสะภูสะออกมาไว้ เอ๊ะ จะชนปีนะ อะไร ฮะ เฮ้ย แล้วเกาะแกะอยู่ในตัวคนเฒ่าคนแก่ทำไมล่ะจ๊ะฮะ ออกไปได้แล้วโอ้โห กูแล้วไม่ค่อยอยากจะจับตาเขา
โอ้ย
เฮ้ย ทำไม ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย มึงจะเอาไว้อะไรหรอไป เอาเลยมึงอีหอครับไว้ อืม
โอ้ย
ไอ้ทำไม
โอ้ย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 
โอ้ยมึงก็โอ้ยตลอดทำตัวน่าสงสารไอ้สัตว์บอกกูไปแล้วกูไปแล้วไปเสร็จจะเข้ามาอีกฮะ บ้านอยู่ใกล้กันหรือไง นี่ฮะเอ้ย เอ้ย ไป ชั่วโมงนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เดี๋ยวโดนคดีเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เลยมึงไอ้ผี เฮ้ย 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 ได้เลยมึงอีฮะ เฮ้ย เออ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยมึงก็โอ้ยอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยมึงก็ออกได้แล้วมึงโอ้ยแต่ไม่ออกนะไอ้เวน ฮะ เอาเออ เออนี่อีกนาทีหนึ่งเอา เออ เอ้ย ทำไมทำไมล่ะ ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยโอ้ยเลย โอ้ยเลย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 
โอ้ย
โอ้ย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  ไป
โอ้ย
ยังไงมึงเอาฮะโอ้แรงมาจากไหนนะโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอา ไป ไปซะเฮ้ย อืม เออ ออกไป โอ้ย ไป อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ยังไงล่ะมึง ไม่ได้เจอกันมานานไอ้ อยู่ไหนก็ออกมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้ยโอ้ยวายแน่มึงวาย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  ไอ้เอาสองตีนเลยเอาเออ เอามึง ไม่ได้เจอเออ ไป เอาไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
มึงยอมตลอดเลยไอสัตว์ไป
โอ้ยโอ้ย
มึงออกไปเลยอีเวนไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ไป ไปเลย ไป
โอ้ยโอ้
ออกไป เออโอ้ยนอนเลยนอนเลยนอนเลยโอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ยเออเออ เออ โอ้โหเอาไปข้างนอกไปข้างนอกเลยไปข้างนอกไป ไป โอ้ยเฮียเดี๋ยวไข่โดนไข่เว้ยสัตว์เดี๋ยวก่อน แทงเข่ามาปั๊บจุกน็อกเลยนะไอ้เฮีย สวนมานี่น็อกทันทีเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เราอยู่ด้วยกันจนมา รู้ไส้รู้พุงหมดแล้ว ตูดด้วยอ่ะพลิกตูดไหม ได้ นะดากไม่เป็นไรมา อุ้ยเฮ้ยไม้จิ้มตูดนะไม่ใช่ไม้จิ้มผี เฮ้ยเฮ้ย ดูส่วนใหญ่นี่จิ้มจะตูดจะจิ้มนะครับไม้อันเนี้ยนะ อืม ตูดกับจิ้มจิ้มกับตูดเนี่ยนะเออ ฮึบ ไอ้หนู โอ้ย มึงไปอยู่ทำไมรู้ตูดไอ้ผี เฮ้ย เฮ้ย เออ อืมนี่ตรงไหนนะ เขาเรียกอะไร เฮ้ย โอ้ยอีเวน เฮ้ย อืม เฮ้ย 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 มึงบอกมึงยอมนะมึงแหมอีเวน เออ ไปเลย ไป ไปออกไปได้แล้วอีผี กูหาหาหามงกันหามงกันนายจิ้มตูด เออ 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 อืม อืม เฮ้ย ไปเลย ไปซะ ไป เฮ้ย ทำไมมึงจะร้องทำไม มึงทรมานมึงก็ไปจากร่างนู้นสิเราไม่เจอกัน นะอีสัตว์ไปด่าลูกเขาอีก เราหายห่างกันไปประมาณ ร่วมสองเดือนแล้วนะ ได้มาเจอกันเนี่ยเราได้มาเจอกัน เฮ้ย ออกไปเลยมึง
โอ้ยโอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมเข้าไป
ยอมแล้ว
หลุดไปเลยอีห่ายอมออกไปอีห่า เดี๋ยวเจอไม้จิ้มตูดกูไป ไปเลยอีฮอครับ เออ เออ อืม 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย ว่าแน่มึง ทรมานไหมล่ะ ทรมานเนื้อแค่ออก รู้ป่ะ ไป ไป ไปเลย อืม ไปยังวะ อืมค่อยๆพลิกมาหน้าดิ ไปเขาก่อน จ๋า
เหยียบตั้งแต่หัวไหล่ไปหาขายายกันหน่อย
โอ้โหได้หัวไหล่เหรอ กูเอ้ยกูกลายเป็นหมอนวดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย หัวไหล่ไปถึงขาเลยเหรอ
จ้ะสองข้างเลย
เฮ้ยหักสิครับ
เออนั่นแหละโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ตายเลย เออ กูนี่กลายเป็นหมอนวดแล้วเนาะ อืม แม่ ถึงสมัยตอนเด็กๆเหยียบให้พ่อให้แม่นะ ตอนนี้แก่แล้ว ไอ้เฮียมึงทำ ไอ้เฮียเก้าอี้กูซักกูไม่กล้านั่งเลยไอ้สัตว์ กูรู้ว่าแม่งทำเก้าอี้ตัวนั้นไอ้เฮียเสือกมาทำเก้าอี้เป็นขี้เลย ไอ้เย็ดเป็ด กู หวังดีไอ้เฮีย กูก็สื่อสารกับมึงผิด กูก็ลืมถามเก้าอี้ตัวไหนไอ้เฮียกูนึกว่าประชายูริเทนที่นั่น เวนเลยเอ้า มาซะทองอลามในสัตว์ ไอ้หน้าเฮีย เอามาค่อยๆลุกนะ ไม่เป็นไร อาบน้ำมนต์ก็ดีนะมันจะเบาลงนะ
ตัวกระดาษเนี่ย
เอาเดี๋ยวช่วยที่เตรียม
อาจารย์เนี่ยคุณตาฉันนี่น่ะมันมันจุดเนี่ยมันนานกว่าเขาเลยนะอาจารย์
อ่ะอ่ะ อ่ะได้ เดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจัดตาให้นะ
เนี่ย ที่วันมันปวดมากตอนที่ปวดไม่ใช่ตรงตานะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวจะพยายามเอาเอาตรงหน้าผากกับตรงตรงแก้มได้อยู่แล้วตรงนี้ตรงนี้นะ
ปวด หมอเนี่ยเขาโรคตาแต่มันจะปวดเนี่ยปวดจุดอาจารย์มันจะปักอย่างนี้เลย
โอเค โอเคได้เลยได้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ปักนี้เร็วพอ ไปสวดมนต์ปูเวศน่ะ
อืม
นั่งสวดปูเวศไปก็เบาเช้าพอตกกลางคืนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยมันจะ
อืม
เหมือนกับลูกตาเราอ่ะจะจะปวดออกมาน่ะอาจารย์
อืมได้
มันจะปวดเนี่ย ปวดลูกตาเนี่ย
โอเคตาขวาเอามา
สองตาเลยนะอาจารย์แต่อาจารย์เยอะ
สองตาเลยเหรอโอเค
มาแค่
ไหนนะอืม
ยุบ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  แต่ว่าพอมันหายออกไปนั้นก็ดีปกติ
ยุบมา โอเค
ก็ไม่เป็นไร
อย่างนั้นเอาอันนี้ให้เขาไอ้ไม่เอาเอาเอาธูปให้เขาอธิษฐานเคลียร์ตาเขาหน่อยดิขอให้ตาหาย
โอ้ยหายอยู่อาจารย์แต่ว่าฉันก็อยากหายไปไว
โอ้ว้าวหายไป
<laughs> อยากหาย
จัดไป ไม่เอาอันนี้ อืม อันนี้ไอ้ใบโอเคไหมไอ้เฮียมันก็นั่งเอ๋ออยู่นะไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยมึงนี่ กู รู้สึกกูแต่ละคนนี่กูขอเต็มเต็มหน่อยได้ไหมเต็มร้อยเนี่ยไอ้เฮียไม่ขาดก็เกิน ที่อื่นนี่ไอ้เฮียเขาคัดทิ้งไอ้สัตว์ที่นี่แม่งรับหมด กู เราปวดหัวเหลือเกินอะ ตาย เวสะภุโอ้ดีนะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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 โอเคเด้ออาบน้ำมนต์นะไป <coughs> เอามาคิวต่อไป โอเค
ไหนเอาหมด
คิวสี่